ถ้าใครที่กำลังจะซื้อเลื่อยยนต์นะครับผมแนะนำให้พิจารณารุ่นนี้นะครับเพราะว่าตัวเลื่อยยนต์รุ่นนี้เนี่ยเขาให้กำลังแรงสูงนะครับแล้วตัวเลื่อยเนี่ยก็ตัวใหญ่นะครับและที่สำคัญรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษก็คือเป็นรุ่นอัปเกรดนะครับอัปเกรดยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันอัปเกรดก็คือเห็นไหมครับตรงถังน้ำมันเนี่ยเขาจะมีถังน้ำมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับซึ่งถังน้ำมันเนี่ยเขาจะแยกระหว่างถังน้ำมัน 2T นะครับกับถังน้ำมันเบนซินซึ่งปกติถ้าเราซื้อเลื่อยยนต์ไปเราจะผสมน้ำมัน 2T กับเบนซินแล้วก็เทใส่ถังเดียวกันใช่ไหมแต่รุ่นนี้ไม่ต้องแล้วนะครับก็คือเทน้ำมัน 2T ใส่ถังนี้นะครับเทน้ำมันเบนซินใส่ถังนี้นะครับตัวเลื่อยนะครับจะดูดน้ำมันเบนซินกับน้ำมัน 2T เข้าไปผสมที่เครื่องเองโดยอัตโนมัตินะครับนี่ก็คือข้อดีของเลื่อยยนต์รุ่นอัปเกรดนี้นะครับเป็นของแบรนด์นี้นะครับเป็นแบรนด์ของ Honda Honda นี่เป็น Honda ภาษาไทยนะต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าเป็น Honda ภาษาไทย แล้วเป็นแบรนด์สำหรับคนไทยนะครับเพราะว่าสติกเกอร์เนี่ยมันเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับไม่ว่าสติกเกอร์คำเตือนหรือว่าสติกเกอร์คำแนะนำต่างๆที่อยู่ข้างเครื่องนี้เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับสติกเกอร์ด้านหลังแบบนี้นะครับเป็นภาษาไทยนะครับสติกเกอร์คำเตือนคำแนะนำต่างๆนี่เป็นภาษาไทย หรือแม้กระทั่งคู่มือนะครับก็เป็นภาษาไทยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเลื่อยยนต์รุ่นนี้เขาผลิตมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะนะครับ